นกน้อย ตัวเก่าอีกแล้ว <laughs> วันนี้นกน้อยจอดรอลูกค้า อยู่ที่นี่นะครับ สามแยกท่าลี่นะครับ ภูเรือนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ป้ายภูเรือ นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ นกน้อยกำลังจอดรถรอลูกค้าอยู่ตรงสามแยกนี้นะครับ ทางนี้คือไปท่าลี่นะครับ หากรถใหญ่ไม่ชินทางนะครับ กรุณาเลี่ยงทางเส้นนี้นะครับ ให้วิ่งย้อนกลับมาทางเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ วิ่งเข้าเมืองเลยนี่นะครับ นี่นะครับ ไปเชียงคานนะครับ ท่านจะปลอดภัยนะครับ นะฮะ นกน้อยวันนี้ นกน้อยออกบ้านแต่เช้ามืดนะครับ รีบมานะครับ แล้วตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ นกน้อยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย สองตัวนั่งเคียงกันอยู่นี่นะฮะ <laughs> นกน้อยได้หมกหนูมานะฮะ นกน้อยขอกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ เดี๋ยวนกน้อยจะจ่อยนะครับ